โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะผมก็วันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ID Game Shop นะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็ พาทุกคนมาอยู่ในเว็บนี้นะทุกคนก็จะเป็นเว็บเติมเว็บ นี่ทุกคน เว็บสุ่มนะครับผมสุ่มID เทพๆนะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้นะผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนเว็บนี้นะผมมีโค้ดแจกเหมือนเดิมนะทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูเลยนะครับ ก่อนอื่นนะผมมาต้องสมัครกันก่อนนะผมวิธีการสมัครนะผมก็ง่ายๆนะครับทางด้านบนนะครับผมก็จะเป็นID นะครับผมก็ใส่ไปเลยนะครับใส่แล้วก็จำไม่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็บรรทัดที่2กับบรรทัดที่3นะครับผมก็จะเป็นอันนี้เลยนะทุกคน ก็จะเป็น รหัสผ่านนะผมแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเค พอเข้ามาในเว็บเรียบร้อยนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนก็นี่ครับซื้อ ID สุดคุ้มนะทุกคนก็จะมี นี่ครับรหัสให้เราดูมากมายเลยนะทุกคนโอ้โหจะมีของมากมายเลยนะทุกคนที่จะ เนี่ยทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมวิธีการเติมโค้ดเนี่ยครับผมก็ง่ายๆนะครับผมก็ ใครอยากได้โค้ดเนี่ยผมมานะครับ นี่ฮะก็ตามนี้เลยนะทุกคนใส่โค้ดตามนี้เลยนะครับใครที่ ไม่ทันนะผมก็กอไอ้นี่ไว้นะทุกคนหยุดคลิปแล้ว ก็ซูมเข้าไปนะผมโอเคเฮ้ยโค้ดได้20ทุกคนพี่ได้โค้ด20นะครับทุกคนนะใครที่อยากได้โค้ดเนี่ยตามพี่ก็ ลองมาใส่ดูนะครับผมโอเค ก็เว็บนี้นะผมต้องเติมเครดิตก่อนเนี่ยเพราะพี่ได้20พี่ก็ต้องเติมอีกสัก80นะทุกคน โอเคครับผมก็เดี๋ยวนะผมวิธีการเติมก็ดูตรงนี้เลยครับผมใครที่เติมไม่เป็นเนาะก็เป็นซองเปล่าเหมือนเดิมไหมทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพี่ เติมก่อนละกันนะทุกคนโอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้พี่ก็เติมมันเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามา ซื้อ ID กันเลยครับผมก็นี่ครับผมพี่ก็จะ มาดูเป็น ID กล้ามทองนะทุกคน ID กล้ามทองนะครับผมแล้วก็การันตีหมวก F นะครับอันนี้เป็นการันตีหมวก F นะก็คือ ID หมวก F นะครับผมแล้วก็สุ่มชุดนะครับผมสุ่มปืนเลเวล7นะครับรับประกันของท่านเนาะโอเคเดี๋ยวเราซื้อกันเลยดีกว่าครับทุกคนพอซื้อแล้วใช่ไหมกดใช่ครับผมโอเคซื้อสินค้าสำเร็จครับผมและเรียบร้อยครับผมตรงนี้ก็จะเป็น นี่เลยครับผมอันนี้จะเป็นอีเมลนะครับผมแล้วก็นี่จะเป็น password นะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนี่ครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูใน ID กันเลยดีกว่าครับผม เข้าสู่ระบบด้วยเฟซนะทุกคนไปดูใน ID กันทุกคน โอเคครับผมทุกคนนะผมตอนนี้พี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวันนี้ครับผมก็จะเป็นหมวก F นะครับผมแล้วก็เก่งเรดไลท์ด้วยนะทุกคน นี่หมัดยูนิคอร์นนะผมหมัดใหม่เลยนะครับทุกคนนะก็สำหรับใครที่ อยากได้นะผม ID แบบนี้นะผมก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปรับโค้ดกันละทุกคน โคตรตึงนะทุกคน รู้สึกว่าจะมีปืน7ด้วยนะครับผม มีปืน7หนึ่งกระบอกนะครับทุกคน เฮ้ยยังตึงอ่ะยังตึงอ่ะทุกคน บวก F แล้วก็มีปืน7ด้วยนะทุกคน เอาเรื่องอ่ะทุกคน เชี่ยเอาเรื่องทุกคน สำหรับใครที่อยากได้นะผม ID แบบนี้เนาะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเด้อทุกคนก็ลองมาสุ่มกันดูนะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปแอปก่อนแล้วกันนะทุกคนไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย